ครับกราบเรียนท่าน ประธานที่เคารพท่าน เพื่อนวุฒิสมาชิก ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขออนุญาตว่าใน คณะกรรมการชุดนี้นะครับที่ตั้งมาในสัดส่วนของสวนะครับ <coughs> ผม นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับการแต่งตั้งและก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานกรรมาธิการในครั้งนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตชี้แจงจากท่านที่อภิปรายนะครับทั้งที่ ท่านว่าท่านเป็นเสียงข้างน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ บางเรื่องท่านยังพูดไม่ชัดเจนนะครับซึ่งผมจะขอขยายความว่า ในเรื่องที่ท่าน มีข้อสงสัยนะครับมีข้อประหลาดใจ เกิดอาการตกใจนะครับกล่าวหาต่างๆนานานะครับว่าในการประชุมครั้งที่5นะครับซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ มีการกลับลำ มีการทำตามใบสั่งสวตกเป็นจำเลยของสังคมอันนี้คือข้อกล่าวหา นะครับซึ่งผมในฐานะประธานนะครับก็ขอ รับผิดชอบและจะต้องชี้แจงให้เพื่อนสมาชิกและท่านประธานนะครับได้รับทราบว่า ในประเด็นต่างๆนั้น ผมในฐานะประธานพยายามให้ความเป็นกลาง รอมชอมทุกฝ่ายนะครับที่มีเสนอความเห็นรวมทั้ง ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่ได้รับเชิญมานะครับ แล้วก็เราก็รับฟังความคิดเห็นของฝ่าย ผู้ชี้แจงของคณะรัฐมนตรีนะครับในการนี้นะครับ เรารับฟังนะครับในการประชุมทุกครั้งก็ตามที่ ท่านได้ชี้แจงว่า เราได้ให้ความเห็นชอบมาแล้วแต่การลงมติเรายังไม่เคยปรากฏว่าเราลงมติว่าไม่แก้ไขหรืออย่างไร นะครับการลงมติตอนนั้นเป็นเพียงแต่ว่า เรา เห็นว่า ตามที่คุณพิสิทธิ์ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับขอสงวนคำแปลนะครับในเรื่องนั้นจะขอเพิ่มเติม จากที่ขอแก้ไขนะครับเป็นวรรคที่สองซึ่งเราเห็นว่า เขาได้ขอแก้ไขไว้เพียงแต่ วรรคแรกยังไม่มีการที่จะขอเพิ่มเติมในวรรคที่สองเราเห็นว่าเป็นเรื่องที่ เขาได้เสนอผ่านไปแล้วข้อบังคับไม่สามารถที่จะให้แก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับอันนั้นเราก็เลยมีมตินะครับ เห็นด้วยแล้วก็คงกับร่างเดิมไว้นะครับแต่ต่อมานะครับ ในก่อนที่จะเสร็จสิ้นการประชุม ครั้งที่4นะครับ คณะกรรมาธิการนะครับก็มีความเห็นว่า หาก สภาเห็นชอบตาม ผู้สงวนคำแปรยติก็คือคุณพิสิทธิ์นะครับ เราจะมีสิทธิ์ที่จะพิจารณาใหม่ได้หรือไม่นะครับ ผมมองว่าเรายังมีการประชุม ครั้ง ถัดไปคือครั้งที่5นะครับสามารถที่จะทบทวน นะครับ ใน ยติ ข้อมาตราเดียวคือมาตรา 13 เกี่ยวกับเรื่อง เสียงข้างมากที่เป็นอันยุติซึ่งท่านก็ได้รับฟังมานะครับตรงนี้ต้องขออนุญาต ท่านประธานว่า เราไม่ได้รวบรัด นะครับแต่เราพิจารณา ในระวะที่5นะซึ่งปรากฏในเอกสารการประชุม ซึ่งเราได้เปิดเผยได้นะครับ ก็มีการหารือประชุมกันนะครับใน การประชุมครั้งที่5นะครับซึ่งอาจจะไม่ปรากฏใน รายงานฉบับนี้นะครับอันนี้ต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านอาจจะได้ดูแต่ในรายนี้อาจจะปรากฏผลสรุปทีเดียวนะครับแต่การถกกันในที่ประชุมนะครับ ในที่ประชุมกันมาธิการในครั้งนั้นนะครับก็ได้ผลสรุปว่า นะครับเสียงส่วนใหญ่มีมติ7-1นะครับเห็นควรที่จะมีการแก้ไข ในมาตรา 7 แก้ไขมาตรา 13 นะครับอันนี้ก็ขอนำเรียนท่านประธานและที่ประชุมให้ได้รับทราบนะครับส่วนกรณี ท่านพิชาญ นะครับต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านประธานพรสิริประธานนะครับท่านเป็นเลขาคณะกรรมาธิการท่านก็ไปทราบมานะครับว่า เสียงส่วนใหญ่นะครับของคณะกรรมาธิการ ในครั้งนั้นนะครับยังมีความสงสัย ในเรื่องที่ ขอสงวนแปรยติ จะขอพิจารณาทบทวนซึ่งผมในฐานะประธานในการประชุมนะครับเห็นว่า เพื่อให้ได้ทุกฝ่ายไปพิจารณา นะครับไตร่ตรองอีกครั้งหนึ่ง
ท่านประท้วงเรื่องใดครับท่านนันทนาครับ
ก่อน
ท่านประธานที่เคารพดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะคะเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานได้ให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนในการประชุมเมื่อครั้งที่ 4 ที่ท่านบอกว่าไม่มีการลงมติ อันนี้ดิฉันเข้าใจว่าท่านประธานเข้าใจคลาดเคลื่อนเราได้มีการลงมติกันว่าเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านสวพิสิทธิ์ได้แปรยติแล้วเราก็คงร่างเดิมของกรรมาธิการก็คือร่างเดิมที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่งมาเราได้มีการลงมตินะคะลงมติค่ะเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันว่าเราไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการ เราไม่เห็นด้วยกับผู้แปรยติคือสวพิสิทธิ์เราลงมติกันนะคะ จึงเป็นเหตุให้ท่านประธานเมื่อการประชุมครั้งที่5ท่านถึงได้ขอทบทวนมติไงคะถ้าเราไม่ลงมติมันจะมีมติอะไรให้ทบทวนล่ะคะเรามีการลงมติกันนะคะว่าเราไม่เห็นชอบกับสิ่งที่ผู้มาแปรยติ แล้วเราก็ยืนยันที่จะคงร่างของสสที่ส่งมานั่นคือมติของครั้งที่4ท่านจะบอกว่าไม่มีการลงมติแล้วเช้าครั้งที่5วันพุธที่25เราทบทวนมติอะไรล่ะคะเราไม่ได้ทบทวนนะคะดิฉันเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยคนเดียวที่นั่งอยู่ในสภานั่งอยู่ในห้องกรรมาธิการวันนั้นท่านกรรมาธิการ5ท่านที่มาจาก ทางรัฐบาลนั้นท่านลาประชุม เพราะฉะนั้นดิฉันเองเป็นเสียงเดียวที่ต้องยืนยันว่ามีการลงมติค่ะถ้าเผื่อว่าท่านอธิบายอย่างนี้เนี่ยคนจะบอกว่าไม่ได้กลับมติไม่มีการลงมติมันมีการลงมติค่ะท่านต้องยืนยันสิ่งที่เกิดขึ้นจริงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านบอกว่าไม่มีการลงมติไม่ใช่แล้วคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงดิฉันอยู่ในห้องประชุมนะคะ แล้วถ้าเผื่อว่าไม่มีการลงมติเหตุไฉนการประชุมครั้งที่5ท่านประธานถึงได้ขอทบทวนมติล่ะคะเรามีมติกันนะคะแล้วเราลงมติกันด้วยท่านประธานอาจจะลืมไปถ้าลืมดิฉันเตือนให้ว่าเราลงมตินะคะขอบคุณค่ะ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับ ครับ เอกสารการลงมตินะครับหรือไม่ลงมติในกรณีใดเนี่ยมันปรากฏอยู่ในบันทึกการประชุมครั้งที่ 4 เมื่อวันพุธที่ 18 กันยายน 2567 นะครับซึ่งเป็นเอกสารที่เปิดเผยได้นะครับเพราะงั้น กรณีนี้ผมมองว่าการลงมติดังนั้นอาจจะเป็นการคาดเคลื่อนของที่ประชุม นะครับ เรามองว่า เกรงว่าการญัตติของผู้ที่ ขอ เชิญนะ ขอ
ขอ
ท่านพิสิทธิ์มีอะไรครับ
กราบเรียนท่านประธานครับและสมาชิกวุฒิสภาผมพิสิทธิ์อภิวัฒนพงศ์สมาชิกวุฒิสภาขอใช้สิทธิพาดพิง นะครับของท่านสัตวัฒน์และก็ท่านอาจารย์นันทนาผมขอเล่าเหตุการณ์วันที่ 11 กันยายน 2567 แบบละเอียดเพราะวันนั้นผมเข้าไปแปรยติในที่ กรรมาธิการนะครับเพราะว่าผมยื่นคำแปรยติไว้นะครับแล้วผมก็ใช้สิทธิ์ในการแปรยติในวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ผมขอเล่าแบบนี้ครับวันนั้นเนี่ยผมเป็นคนแปรยติและผมก็อธิบาย
อาจารย์นันทนาประท้วงเรื่องอะไรครับผม
ค่ะท่านประธานคะดิฉันนันทนานันทวโรภาสค่ะ
ขออนุญาตให้จบเป็น ทีละคนได้ไหมครับ
เรื่องการลงมติไม่ได้เกี่ยวกับท่านสวพิสิทธิ์นะคะเพราะว่าท่านออกไปแล้วเราถึงลงมติท่านจะเล่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าเรากำลังพูดกันถึงเรื่องของหลังจากที่เชิญผู้แปรยติออกไปแล้วท่านไม่ทราบค่ะท่านไม่ได้อยู่ในที่ประชุมเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องเล่าค่ะ ท่านประธานเนี่ยเข้าใจแล้วท่านประธานกำลังจะบอกว่าเกิดความเข้าใจไม่คลาดเคลื่อนกันไปในส่วนของกรรมาธิการอันนั้นดิฉันเข้าใจได้แล้วรับได้ว่าเราลงมติด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแต่ไม่ได้เกี่ยวกับท่านนะคะเพราะว่าท่านออกไปแล้วแล้วก็การที่ท่านมาเล่าทวนไม่เกี่ยวค่ะเรากำลังพูดถึงมติหลังจากที่ผู้แปรยติออกไปจากห้องไปหมดแล้วรวมทั้ง คุณ ที่เข้ามาแปรยติทุกท่านนะคะคุณเทวฤทธิ์อะไรก็ออกไปหมดแล้วเรากำลังพูดถึงมติหลังจากที่ผู้แปรยตินั้น ออกจากห้องไปแล้วท่านจึงไม่ต้องอภิปรายค่ะเพราะว่าถ้าท่านอภิปรายมันก็จะยืดเยื้อเมื่อสักครู่ท่านก็อภิปรายยาวนานเกินเวลาไปมากแล้วตอนนี้ขอให้ท่านประธานเป็นผู้ อธิบายว่าการลงมติหลังจากที่ผู้แปรยตินั้นเป็นอย่างไร เพื่อที่จะสงวนเวลาของสภาแห่งนี้และความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตท่านประธานครับ
ครับขออนุญาตครับ
จะกล่าวอ้างแบบนั้นไม่ได้ครับ
ท่านพิสิทธิ์แป๊บหนึ่งครับท่านจะประท้วงเรื่องใดครับ
คือที่ท่านนันทนากล่าวว่าผมเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาขึ้นมาอภิปรายไม่ใช่นะครับวันนั้นเนี่ยผมเป็นคนที่ขอสงวนคำแปรยติครับคือวันที่11มันเกี่ยวเนื่องกันครับถึงต้องขออธิบายวันนั้นแล้ววันนั้นเนี่ยสิ่งที่คณะกรรมาธิการเนี่ยบีบคั้นจิตใจผมมากและเป็นสิ่งที่ผมขอเล่าและไม่ได้ลงในรายละเอียดในการประชุมด้วยซ้ำไป ผมขอกล่าวอ้างท่านนิกรจำนงครับผมขอสงวนคำแปรยติอันนี้เสร็จแล้วอาจารย์ครับ
คือท่านประธานคะ ท่านประธานคะอันนี้ท่านจะเจ็บช้ำน้ำใจจากไหนก็เรื่องของท่านนะคะแต่เรากำลังพูดถึงมติหลังจากที่ท่านออกจากห้องไปแล้วท่านจะเก็บกดเจ็บช้ำน้ำใจอะไรก็เอาไปหลังจากที่ท่าน
ผมขออนุญาตอาจารย์ให้ผมพูดก่อนครับ
คือท่านอาจารย์ครับ
รู้สึกว่าอยากจะปลดปล่อยนอกห้องประชุมก็ได้ค่ะแต่ที่ประชุมแห่งนี้เรากำลังพูดกันถึงเรื่องมติหลังจากผู้แปรยติออกไปแล้วท่านเก็บกดเข้าใจค่ะเชิญหน้าห้องประชุมสภาเลยค่ะไม่ใช่เวลานี้ท่านขอให้ท่านประธานท่านได้อธิบายดีกว่าค่ะ
ครับท่านอาจารย์ครับ ขออนุญาต ท่าน อาจารย์ครับ ผมขออนุญาตวินิจฉัยครับตะกี้มีท่านอภิปรายช่วงหนึ่งที่พาดพิงท่านพิสิทธิ์ให้ท่านพิสิทธิ์พาดพิงโดย ได้อภิปรายนะครับแต่ว่าโดยที่
ท่านสัตวัฒน์พาดพิง
ต้องไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงมติในที่ประชุมคณะกรรมาธิการนะครับ
ครับโอเคครับ
ไม่ค่ะท่านประธานคะดิฉันพูดว่ามีสวเข้ามา แปรยติไม่ได้แปลว่าเป็นการพาดพิงไปถึงเรื่องราวในเชิงเสียหายที่จะต้องมาชี้แจงหรือมาประท้วงนะคะท่านประธาน
ครับผมขออนุญาต
ท่านประธานน่าจะวินิจฉัยให้ท่านประธานกรรมาธิการได้ชี้แจงน่าจะเหมาะที่สุดค่ะ
วินิจฉัยที่ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับขอสั้นๆครับประธานท่านประธาน
ครับ เอาสั้นๆนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับการลงมตินะครับ
ครับสั้นๆเลยครับสั้นๆครับ คือที่ผมต้องการต้องยืนขึ้นมาวันนี้เพราะผมต้องการชี้แจงครับเพราะวันนั้นที่ผมไปสงวนคำแปรยติเนี่ยครับผมขอกล่าวอ้างตรงๆเลยผมได้ยินแต่ไม่มีบันทึกในที่ประชุมคือท่านนิกรจำนงนะครับบอกกับผมว่า ขอให้ท่านพิสิทธิ์สงวนคำแปรยติแต่ไม่ต้องลงมติในที่ประชุมวุฒิสภาได้ไหมผมเชื่อว่าคณะกรรมการทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ได้ฟังเสียงประโยคนี้อย่างชัดเจนและแน่นอนครับสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เป็นการเสนอแนะแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือไม่ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ ท่านประธานกรรมาธิการได้ ชี้แจงต่อไหมครับ ถ้าไม่ชี้แจงครับท่านนิกรจำนงท่านจะได้ชี้แจงครับ
ครับ มีการท่านประธานครับผมต้องชี้แจงนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ผมอยู่สภามานานเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของสภาเนี่ยผมเข้าใจ ประเด็นก็คือว่าถ้าท่านจะทบทวนมติทบทวนได้ ไปจนถึงวันสุดท้าย วันไหนก็ได้ ใช้เสียงข้างมากมานะครับแต่ในวันนั้นน่ะ มีการลงมติ คือมีการเสนอคำแปรยติมา3ท่าน แล้วก็ของท่านพิสิทธิ์ด้วยนะครับผมไม่ได้ไปลุกดาวท่านไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ผมถามว่าถ้าท่านจะ สงวนคำแปลเนี่ยสงวนแล้วจะลงมติด้วยไหมท่านบอกว่าท่านจะลงก็จบ ใช่ไหมท่านก็สงวนแล้วเนี่ย แต่ประเด็นเรื่องนี้มีการพิจารณานะครับ บันทึกก็คือว่าท่าน พลตำรวจตรี ฉัตรวรรษนะครับแสงเพชรไปดูในบันทึกการประชุมมีนะครับ สอบถามที่ประชุมว่าจะเห็นชอบกับร่างเดิมหรือแปรยติจำนวน2มตินะครับของท่านพิสิทธิ์หรือไม่ ที่ประชุมนะครับคือก่อนหน้านั้นเรียนท่านประธานว่า มีการคุยกันไปรอบหนึ่งแล้วแล้วเสียงออกมา12 ต่อ 12ผมยังจำได้ผมก็เลยอธิบายว่า ท่านไม่ได้อะไรหรอกจากการไปแก้ไขเพราะสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยต้องยืนแน่ๆผมยืนยัน แล้วสิ่งที่มันจะได้เนี่ย ก็คือไม่ได้อะไรเลยก็คือได้ไปตั้งกรรมาธิการร่วมแล้วมันจะไม่ทัน แล้วถ้าหากว่าสภาแต่ละสภาไม่เห็นด้วยมันจะแขวนไป180วันคือ6เดือน ดังนั้นเนี่ยไอ้ความตั้งใจที่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนมันจะทำไม่ได้นะ ผมก็อธิบายแค่นี้นะครับตอนหลังเนี่ยก็เลยมีการลงมติเอาจริงเอาจัง ผลการลงมติของคำแปรยติของนายพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์เนี่ยของนางสาวมณีรัตน์นะครับมาตรา7แก้ไขมาตรา13เนี่ย องค์ประชุม23คน เห็นด้วยคงไว้ตามร่างเดิมของสสเนี่ย20ไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับแก้ไขตามผู้แปรยติของสองท่านนะ3เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีการลงมติแล้ว ชัดเจนหลังจากนั้นก็จบนะครับ มีของท่านเทวฤทธิ์นะครับด้วยนะครับ7มีการเป็นคำถามเชิงซ้อนที่ท่านเสนอมามีการ ลงมติ องค์ประชุม23เห็นด้วย ตามร่างเดิม20ไม่เห็นด้วย3นะครับมติที่ประชุม ที่บันทึกไว้ ที่ประชุมมีมติให้คงไว้ตามร่างเดิมและได้ชี้แจงผู้แปรยติและผู้แปรยติพอใจจึงนำหลักการตัวนี้เป็นข้อสังเกตแสดงว่า ของท่านพิสิทธิ์ก็มีการสงวนคำแปลไว้ เพื่อมาพูดในสภาใหญ่เป็นอย่างนี้จริงๆไปท่านไปดูบันทึกการประชุม ผมไม่ได้แล้วก็ขออภัยคือผมเนี่ยแค่ถามว่า ท่านสงวนคือในสภาผู้แทนราษฎรเรามีการสงวนแล้วก็ อย่างผมเนี่ยสงวนเรื่อง1 ใน 4ไว้ สงวนให้นะครับ พอถึงการพิจารณาเนี่ยผมดูแล้วว่าไม่มีประโยชน์อะไรผมก็ไม่พูด พอไม่พูดก็ไม่ได้ขอ ให้โหวตด้วยมันเป็นหลักการในการดำเนินการของสภาเราทีนี้ พอเสร็จตรงนี้แล้วผมแค่ยืนยันว่า เรื่องเหล่านี้ มีการโหวตกันจริง นะครับแล้วสรุปแล้วก็บอกว่าครั้งต่อไปเนี่ยมีการมาดู ผิดตกยกเว้นเท่านั้นเองผมก็เลยที่ไม่ได้เข้าประชุมเนี่ยผมก็ลาเพราะว่ามีการจัดประชุมบ่าย 2เนี่ยไปประชุม 9:30 ผมเนี่ยถูกเชิญไปบรรยายเรื่องจริยธรรมผมก็เรียนท่านประธานไปแล้วนะครับซึ่งยกเลิกไม่ได้เป็นของสภานะครับผมก็ไปแล้วก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้เข้าประชุมดังนั้นเนี่ยแต่ผมยืนยันอีกครั้งว่าโดยระบบของสภาเนี่ยยืนยันว่าการทบทวนมติทำได้ ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้ตลอดนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แค่เป็นการทบทวนมติซึ่งท่านมีสิทธิ์จะทำได้ส่วนท่านจะมีความเห็นยังไงก็มีความเห็นแต่ว่าทุกอย่างมันต้องชัดเจนในระบบการประชุม นะครับที่ท่านบอกว่าต้องขออภัยท่านประธานที่ท่านบอกว่าไม่ได้มีการลงมติเนี่ยมีการลงแล้วมีการบันทึกไว้เสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้ก็ผมไม่ได้ติดใจอะไรแต่ว่าติดใจที่ ต้องชี้แจงกับท่านให้เข้าใจทั้งหมดว่า ลักษณะการประชุมเป็นยังไงและดำเนินการอย่างไรเท่านั้นเองครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับครับท่านพิสิทธิ์ แค่นี้นะครับ
ท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานที่สั้นๆครับคือเมื่อกี้คือที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับว่าวันที่ผมไปขอสงวนคำแปรยติเนี่ยท่านนิกรจำนงพูดจริงๆนะครับว่าขอให้ผมสงวนคำแปรยติแต่ ไม่ต้องลงมติในที่ประชุมวุฒิสภาแห่งนี้ได้ไหมนะครับผมเชื่อว่าคณะกรรมการที่ท่านได้ยินวันนั้นใช่ไหมครับผมขอพยักหน้าอย่างเดียวว่าใช่หรือไม่ครับแค่นั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่
ครับไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้นะครับท่านพิสิทธิ์ครับครับ
ครับแค่นั้นเองครับขอบคุณครับ
ก็ ถือว่าเป็นอันว่าที่ประชุมได้ พิจารณาร่าง พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ฉบับที่พุทธศักราชในมาตรา 7 เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการลงมติว่าจะเห็นชอบ ด้วยกับการแก้ไข เพิ่มเติมของคณะกรรมาธิการ หรือให้คงไว้ตามร่างเดิม ตามกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นนะครับ ครับท่านประธานเพิ่มเติมครับสั้นๆครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับ ครับก่อนอื่นผมก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมนิดเดียวนะครับก็ต้องขอบคุณท่านนิกรนะครับที่ท่านจำรายละเอียดได้หมดนะครับเพราะงั้นตรงนี้ผมบอกเลยว่าไอ้การที่เราลงมติไม่เอาเนี่ยคือไม่เอาร่างของท่านพิสิทธิ์ที่ผู้ขอแปรยตินะครับอันนี้เราได้มีบันทึกไว้ตามที่ท่านนิกรพูดแต่ไม่ใช่ลงมติในวันนั้นว่า ไม่แก้ไขหรือแก้ไขนะครับวันนั้นเราไม่ได้ลงมติในประเด็นนี้นะครับก็ขออนุญาตชี้แจงให้ท่านประธานทราบครับจนกระทั่ง ในการประชุมวันนั้นเสร็จ ท่านเลขาก็มองว่า คณะกรรมาธิการทั้งหมดเนี่ยในวันนั้นเนี่ย ก็ใกล้เวลาเย็นแล้วก็มองว่าจะขอพิจารณา ซึ่งก็สามารถที่จะทำได้อย่างที่ท่านนิกรพูดนะครับ และที่สำคัญก็คือผมก็เลย เปิดโอกาสให้1สัปดาห์ทุกท่านที่เป็นคณะกรรมาธิการทั้งหมด1สัปดาห์ก็ในอาทิตย์ถัดมาคือการประชุมครั้งที่5เมื่อวันที่25 กันยายนที่ผ่านมานะครับก็ให้ทุกท่านไปทำการบ้านมาแล้วก็มาพิจารณากัน จนกระทั่งได้มีการลงมติไม่แก้ไข นะครับตามที่ปรากฏในเอกสารรายงานการประชุมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ